มาครับเพื่อนๆทุกคน ต่อไปถึงคิวเราที่จะได้ลองซีไก่ต้มน้ำปลากันแล้วนะครับ ลองดูว่ามันจะไงไหมนะครับผม ดูแล้วมันน่าจะไงนะครับ เพราะมันเป็นตอนทมๆเลยนะครับผมเนี่ย แล้วจะมีน้ำจิ้มด้วยนะครับ นี่น้ำจิ้มนะครับ เห็นไหมครับ นี่อาจจะคงไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมลองซีดูนะครับผมว่ามันจะไงไหม โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำจิ้มนะครับ มาราด นี่นะครับ บนไก่ต้มน้ำปลาของเรานะครับ แล้วเราก็จะลงซีมือว่า มันจะไงไหมนะครับ โอ้โห มันจะไงมากเลยนะครับพี่น้อง โอ้โห มันจะไงจริงๆนะครับ จะไงเมนเตนนะครับผมพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้ลองซีดูนะครับ ว่ามันจะไงมากแค่ไหนนะครับผม อย่าแอบกลืนนะกับน้ำลายนะครับพี่น้อง จะไงมากพี่น้อง บอกเลยว่าไก่ต้มน้ำปลา ทำเองเมื่อตอนไงนะครับ ว่ามันจะไงมากเลย บอกสมุกพี่น้องไม่ได้กินนะครับ